นี่คือผีบิดหัวมา มันจะเจ็บเอานะ แนะนำหนังดีกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของดรโรสคอตเตอร์ เธอเป็นจิตแพทย์ที่คลินิกแห่งหนึ่ง หลังจากที่ผ่านพบกับอุบัติเหตุสุดประหลาดและสะเทือนใจที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยของตัวเอง ผู้ป่วยของเธอเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยเห็นบางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นไม่เห็น และมันยิ้มให้เธอ แล้วหลังจากนั้นคนไข้ของเธอก็มีอาการตกใจเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง ก่อนที่จะยืนยิ้มอย่างหลอนๆ แล้วก็ทำการแอะหลังจากเหตุการณ์นั้นโรสก็เริ่มพบว่าตัวเองเนี่ยประสบพบกับความน่ากลัวอะไรบางอย่าง ที่เธอก็อธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ เธอต้องเผชิญหน้ากับอดีตที่หนักอึ้งพร้อมกับแบกจิตใจของตัวเอง หลีกหนีออกมาจากความจริงในปัจจุบันที่ยิ่งน่าสะพรึงมากกว่า ภายใต้รอยยิ้มสยองนั้น Smile ยิ้มสยอง ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ อย่าลืมไปดูกันนะ